ขณะเดียวกันวันนี้ก็ต้องรอลุ้นด้วยเช่นเดียวกันว่าคนที่เข้ารับเสื้อเข็มกลัดและสายรัดข้อมือพระราชทานที่สนามสุพัชลาไสยบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นวันแรกพี่น้องประชาชนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าระบบการบริหารจัดการยอดเยี่ยมมาก
ค่ะ
ใช้เวลาน้อยลงเมื่อเทียบกันกับการจัดกิจกรรมช่วงที่ผ่านๆมานะคะแล้วก็ปรากฏว่าสภาพการจราจรมิได้มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าพี่น้องประชาชนก็ให้ความร่วมมือไม่ขับรถส่วนตัวไปในบริเวณสนามสุพัชลาไสยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตามคำแนะนำของท่านนายกรัฐมนตรีนั่งรถไฟฟ้าไปนะคะในขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตั้งแต่ 5 นาฬิกาจนถึงช่วงเวลาประมาณ 8:35 น.ก็เสร็จสิ้นไปแล้ว
ส่วนที่สนามกีฬาแห่งชาตินะคะก็มีประชาชนทยอยรอรับเสื้อเข็มกลัดและสายรัดข้อมือพระราชทานเพื่อใช้ในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad จำนวน 99,999 ชุดซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วค่ะวันนี้จะเป็นผู้ลงทะเบียนหมายเลข 51,000 ถึง 99,999 ก็แบ่งเป็นช่วงเช้านะคะเริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณ 6 นาฬิกาไปจนถึง 12 นาฬิกาและช่วงบ่ายคือ 13 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิการอบละ 25,000 คนค่ะ
ค่ะสำหรับกองบัญชาการกองทัพไทยมีการสรุปยอดประชาชนที่ลงทะเบียนรับสิ่งของพระราชทานในวันแรกเมื่อวานนี้ว่ามีทั้งสิ้น 46,000 คนค่ะส่วนผู้ที่ไม่ได้มารับสิ่งของพระราชทานทางคณะกรรมการจัดกิจกรรมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งตามช่องทางสื่อต่างๆนั่นเองค่ะ
ซึ่งประชาชนทั้งหมดที่เข้ารับสิ่งของพระราชทานต่างปลาบปลื้มใจได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 พร้อมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการแสดงดนตรีจากกองทัพอากาศและกองบัญชาการกองทัพไทยรวมถึงเหล่าศิลปินดาราค่ะซึ่งก็มีอาหารและเครื่องดื่มพระราชทานแจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยค่ะ
ค่ะก็ทางเจ้าหน้าที่จัดงานแนะนำนะคะว่าการเดินทางควรที่จะเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะเช่นรถไฟฟ้า BTS จะลงที่สนามกีฬาแห่งชาติเลยนะคะเขามีสถานีสนามกีฬาแห่งชาติแล้วก็สามารถที่จะเดินทางได้ด้วยรถโดยสารประจำทางเพราะไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ส่วนบุคคลและรถจักรยานเข้าไปภายในบริเวณสนามกีฬาแห่งชาติเด็ดขาดค่ะ
ค่ะ
เมื่อวาน 46,000 คนนะคะที่เดินทางไปรับก็ยังขาดอีก
ค่ะ
4,000 คนเดี๋ยวรอฟังแล้วกันว่า 4,000 คนเมื่อวานนี้จะไปรับอย่างไรบ้างแล้วก็วันนี้นี่ 49,999 คนค่ะ
ค่ะก็เริ่มต้นมาตั้งแต่เช้าตรู่ที่ผ่านมาแล้วนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ 2 ค่ะที่ประชาชนนั้นเดินทางมาด้วยความตั้งใจเพื่อที่จะรับสิ่งของพระราชทานนะคะทั้งเสื้อเข็มกลัดแล้วก็สายรัดข้อมือนะคะและแน่นอนค่ะทีมข่าว
ค่ะ
TNN24 ก็เกาะติดบรรยากาศอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่เช้าตรู่แล้วนะคะซึ่งบรรยากาศล่าสุดที่สนามกีฬาแห่งชาติจะเป็นอย่างไรค่ะเราจะติดตามรายงานการ เราจะติดตามรายงานทางโทรศัพท์นะคะจากคุณอัญชันแวงชัยภูมิค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะคุณอัญชันคะ
ค่ะบรรยากาศของการรับสิ่งของพระราชทานที่สนามกีฬาแห่งชาตินะคะเพื่อใช้ในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad นะคะวันนี้เป็นวันที่2ค่ะตั้งแต่ช่วงเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะก็มีประชาชนมารอเข้าคิวเพื่อที่จะลงทะเบียนนะคะโดยช่วงเวลา 6 นาฬิกาที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้เปิดให้ประชาชนเข้าลงทะเบียนเพื่อที่จะรับสิ่งของพระราชทานในการใช้ในกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ค่ะซึ่งก็ได้เลื่อนเวลาจากกำหนดการเดิมค่ะเป็น 8 นาฬิกามาเป็น 6 นาฬิกาค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็วให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะในเวลา 8 นาฬิกาที่ผ่านมาพลเอกสมหมายเกาะธีระนะคะขออภัยค่ะพลเอกสมหมายเกาะธีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดค่ะก็ได้เดินทางมาตรวจสอบความเรียบร้อยภายในงานด้วยตัวเองค่ะโดยประชาชนที่จะเข้ารับสิ่งของพระราชทานสามารถเดินทางได้ทางเดียวคือด้าน หน้าของทาง ตรงถนนพระราม 1ตรงข้ามสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะคะซึ่งก็ต้องมารับด้วยตัวเองค่ะโดยนำหลักฐานมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่ประกอบด้วยบัตรประจำตัวประชาชนและหลักฐานในการลงทะเบียนไม่ว่าจะเป็นใบพิมพ์หลักฐานการลงทะเบียนหรือ SMS ค่ะ จากนั้นก็จะได้รับการตรวจไซต์ก่อนที่จะรับบัตรคิวเพื่อที่จะเข้ารับสิ่งของพระราชทานในสนามฟุตบอลค่ะซึ่งการรับสิ่งของพระราชทานนี้ค่ะถือว่ามีความสะดวกรวดเร็วเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ามีเจ้าหน้าที่จากกองทัพอากาศคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในทุกๆจุดและมีป้ายประชาสัมพันธ์ตลอดเส้นทางค่ะทำให้ประชาชนที่รอบัตรคิวนะคะเข้ารับเสื้อและเข็มขัดพระราชทานได้ใช้เวลาไม่นานค่ะแล้วก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะซึ่งจากการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่มาค่ะก็ต่างประทับใจในการอำนวยความสะดวกแล้วก็ปลื้มปิติที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมประวัติศาสตร์ ซึ่งจะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ค่ะซึ่งสิ่งของพระราชทานที่ประชาชนได้รับนะคะประกอบไปด้วยเสื้อเข็มกลัดสายรัดข้อมือพระราชทานแล้วก็บัตรประจำตัวนักปั่นจักรยานบัตรประจำตัวจักรยานค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็ได้เปิดให้ประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วมารับเสื้อได้เป็นวันสุดท้ายนะคะจำนวน 50,000 คนค่ะโดยแบ่งเป็น 2 ช่วงค่ะช่วงแรกนะคะในเวลา 6 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาจำนวน 25,000 คนส่วนในช่วงบ่ายค่ะเวลา 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาอีก 25,000 คนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผู้ที่มาไม่ทันเมื่อวานค่ะก็สามารถมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งความประสงค์ที่จะรับได้ในวันนี้นะคะ ส่วนภายในงานค่ะนอกจากจะมีกิจกรรมในการรับมอบเสื้อพระราชทานแล้วค่ะยังมีกิจกรรมให้ผู้ที่มาร่วมงานได้ร่วมสนุกมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการจัดนิทรรศการถ่ายทอดพระราชกรณียกิจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวการแสดงดนตรีจากกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพไทยจากศิลปินดาราและก็มีอาหารเครื่องดื่มพระราชทานให้กับผู้ที่มาร่วมงานด้วยค่ะ สำหรับด้านการรักษาความปลอดภัยค่ะเจ้าหน้าที่ทหารกว่า 5,000 นายก็คอยดูแลความสงบเรียบร้อยภายในงานนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนหรือประชาชนทั่วไปค่ะก็ต้องผ่านการตรวจกระเป๋าอย่างเข้มงวดค่ะ นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่กู้ภัยคอยอำนวยความสะดวกด้านการพยาบาลตลอดทั้งงานเลยค่ะ
คุณอัญชันคะแล้วสำหรับคนที่ไม่สามารถจะเดินทางมารับสิ่งของพระราชทานได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้รวมถึงวันนี้ด้วยเนี่ยจะทำอย่างไรคะ
ค่ะสำหรับเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าให้รอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะรับได้ที่ไหนแต่เบื้องต้นสามารถรับได้ในวันจริงค่ะส่วนสถานที่หรือว่าเวลานั้นเจ้าหน้าที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้องรอเช็คก่อนค่ะว่ามีจำนวนมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่บอกไว้บอกว่าจะต้องมีการ เดินเพื่อที่จะเข้าไปภายในแต่ว่าจะต้องมีการตรวจรักษาความปลอดภัยกันก่อนเจอปัญหาเรื่องของประชาชนที่เดินทางมาพร้อมกับกระเป๋าใบใหญ่บ้างไหมคะ
จากการที่มีการประชาสัมพันธ์ไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะวันนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากประชาชนค่ะจะไม่มีใครที่จะสะพายกระเป๋าเป้ใหญ่ๆหรือว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตอะไรประมาณนี้มานะคะเนื่องจาก
ค่ะ
ค่ะ
ว่า ส่วนหนึ่งก็เพื่อความสะดวกในการเข้ารับด้วยนะคะ
ค่ะคุณอัญชันได้มีโอกาสพูดคุยกับประชาชนที่เดินทางมาไหมคะว่านอกจากเขาจะเดินทางมารับสิ่งของพระราชทานในวันนี้แล้วการเตรียมความพร้อมสำหรับร่างกายเพื่อที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 11 ของแต่ละท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเบื้องต้นนะคะจากการสอบถามส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนที่ได้ร่วมกิจกรรมทั้ง Bike for Mom แล้วก็กิจกรรมที่อุทยานราชภัฏแล้วนะคะก็มีการซักซ้อมมาอย่างดีแล้วก็เตรียมความพร้อมมากทั้งด้านร่างกายแล้วก็ด้านอุปกรณ์จักรยานนะคะซึ่งจากการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนไม่ได้มีเพียงแค่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเท่านั้นค่ะยังมีนนทบุรีสมุทรปราการรวมถึงค่ะพี่น้องจากจังหวัดร้อยเอ็ดที่เดินทางมาไกลค่ะด้วยความตั้งใจที่จะมารับเสื้อแล้วก็เตรียมที่จะปั่นจักรยานที่ภายในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะเพื่อที่จะได้เข้าเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วกันบรรยากาศโดยรอบสภาพการจราจรที่สนามศุภชลาศัยเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับสภาพการจราจรค่ะก็ยังคงคล่องตัวนะคะเพราะว่าไม่มีการปิดการจราจรค่ะแต่ว่าจะปิดทางเข้าออกเฉพาะประตูจุฬาซอย 5 และซอย 12 ค่ะจะไม่อนุญาตให้นำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานเข้ามาภายในงานสามารถเดินทางเท้าได้เพียงเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะช่วงนี้ขอบคุณนะคะคุณอัญชัน
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณอัญชันแวงชัยภูมินะคะรายงานมาจากสนามกีฬาแห่งชาติค่ะก็เป็นบรรยากาศการเดินทางของประชาชนเพื่อมารับสิ่งของพระราชทานนะคะทั้งเสื้อเข็มกลัดและสายรัดข้อมือต้องบอกว่ามีการอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีนะคะเลื่อนกำหนดเวลาจากเดิม
ค่ะ
8 นาฬิกาเป็น 6 นาฬิกาสำหรับประชาชนที่มารอตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ
ค่ะ